ก็กราบวันดีสวัสดีกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมเองนุกคิงจะมาทำอะไรนั่นเองนะครับจะมารีวิวตัว รีเวิร์สใหม่นั่นเองครับ ลองไปชมหน่อยเดี๋ยว นะครับผมเพิ่งได้มานั่นเอง โอเคนะครับ มาเริ่มรีวิวก็เลยอ่าเดี๋ยวเพิ่ง โอเคนะครับการทำกันได้นะครับคือ สุ่มเอาเองนั่นเองสุ่มเอานะครับผมไม่ได้สุ่มผิดแล้วโอเค ลอง skill แรกเลยคือตีน อืมครับ พอมันไหนก็คือยี่สิบสอง ธรรมดาก็เดี๋ยว สิบห้าโอเคนะครับ skill R นี่ นี่โอ้โหสองร้อยสี่สิบ แรงมากครับ ท่านผู้ชมแรงมากๆแปดสิบเลย เขามันโอ้โหเขามันหนัก สี่สิบอะไรมันสองร้อยแปดสิบอืม อืมอันนี้ก็ยังอยู่ อืมนี่ตั้งครับเหมือนที่ยี่สิบปล่อย ไป ปล่อยไม่ออกเลยสักสามอันตามเล็บมา คิว อี นะเนี่ย อืมเนี่ยมันดำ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  ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ ตัวหนักก็คือสี่สิบ คิว skill ต่อไปเลยนะครับ คิว H ไม่ใช่ skill มัน นี่เห็น มัวละโอเคนะครับ skill นี่อืมอืมอืมบอกแรงมาก แล้วก็ reload เร็วเร็วอยู่ ก็เร็วอยู่นะ skill Z นั่นเอง skill Z การขี่ม้าอ๋อท่านผู้ชมรู้ไหมครับ รู้ว่ารู้แล้วนี่ครับสามารถเหยียบได้แล้วก็ทำตาม ท่านดูเลยอันนี้ผมเอาดอกแล้วนะพี่ นี่ครับเนี่ยครับตอนนี้ คุณรู้ไหมทำ damage อย่างรุนแรงนั่นเองครับ เทพ แค่นั้นไป skill ต่อไป skill G นี่เอง skill G ไม่ใช่ท่าปวดนะครับ โจนี่โจสเตอร์ มือดำดำดำ skill ขอคลิปนี้ก็มีน้อยหน่อยนะครับ โอเค bye bye การทำก็มีแค่ bye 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 bye.